การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป Capcut EP 5 ค่ะ EP นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เราค่ะใส่ภาพซ้อน เห็นไหมคะ คลิปเราปกติเลยแล้วมีภาพซ้อนเข้ามา หรืออาจจะเป็นการเอาคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งซ้อนเข้ามาในเฟรมของเราในฉากของเรา มีวิธีการทำยังไงไปดูกันค่ะ ค่ะก็ต่อจาก EP เมื่อกี้นะคะ มีการใส่เสียงใส่ข้อความไปเรียบร้อยแล้วนะคะ EP นี้ค่ะจะพามาใส่ภาพซ้อนกับวิดีโอซ้อน กรณีที่เราตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการจะใส่ภาพซ้อนแล้วก็วิดีโอซ้อนค่ะ สมมุติครูยุ้ยอ่ะลองเพลย์
กาแฟแซฟคอฟฟี่โกกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ
นะคะครูยุ้ยต้องการที่จะกาแฟแซฟคอฟฟี่โกกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพนะคะ นี่เลยนะคะช่วงเวลานี้นะคะครูยุ้ยก็เป็นไงคะต้องการที่จะยกตัวอย่างตรงนี้
นี้นะคะครูยุ้ยก็อยู่ที่สาขา
นี่ครูต้องการที่จะแทรกภาพนะคะสมมุติครูต้องการจะแทรกภาพนิ่งค่ะพี่ๆวิธีการง่ายมากนะมาที่เมนูกลับมาที่เมนูเริ่มต้นเสมอนะคะวิธีการก็จิ้มข้างนอกค่ะอย่าไปจิ้มที่คลิปนะถ้าจิ้มที่คลิปเมนูจะไม่ขึ้นนะคะจิ้มข้างนอกค่ะแล้วก็มาที่ภาพซ้อนค่ะ กดเพิ่ม overlay ค่ะ สมมติ เป็นภาพนี้แล้วกันนะยกตัวอย่างครูยุ้ยกดเพิ่มไปนี่ค่ะพี่ๆคะภาพขึ้นมาแล้วนะคะคราวนี้ภาพของเราอะค่ะมันสามารถที่จะทำให้ภาพเนี่ยแวบเข้ามานะคะโดยการที่ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะข้างล่าง นะ ก็เลือกไปเลยค่ะจะให้แวบมาจากไหนคะเลื่อนเข้าไหม
สำเพ็ง
หรือจะเอาอย่างนี้
สำเพ็ง
นี่หรือจะมา
สำเพ็ง
ทางนี้หรือจะมาทางนี้
สำเพ็ง
นี่นะคะแต่ครูยุ้ยค่ะส่วนใหญ่ของครูนะคะครูจะดึง
สำเพ็ง
นี่นะคะจะดึงมาแบบนี้
สำเพ็ง
ตืดๆนะครูขอดึงอันนี้เห็นไหมคะ
สำเพ็ง
ก็กดถูกค่ะสิ่งที่ได้จะเป็นแบบนี้
วันนี้นะคะครูยุ้ยก็อยู่ที่สาขาสำเพ็งค่ะแล้วก็
นี่ค่ะเห็นไหมคะง่ายไหมง่ายไหมพี่สามารถที่จะเลื่อนให้มันเต็มเลยก็ได้นะให้มันเต็มจอแบบนี้เลยก็ได้นะหรืออาจจะแค่นี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นแบบก็ขยายอะค่ะเอานิ้วเรานี่แหละถ่างนะคะขยายมันนะขยายให้มันเต็มจอไปแบบนี้สิ่งที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็อยู่ที่สาขาสำเพ็งค่ะแล้วก็อันนี้เลยนะก็เป็นกาแฟที่ครูยุ้ยใช้ดื่มเป็นประจำเลยนะ
นี่นะคะง่ายไหมง่ายไหมนะครูยุ้ยขอย่อให้มันอยู่ตรงนี้พอดี นะไม่ให้ข้อความมันบัง ให้มันพอดีตืดๆแบบนี้ อ่ะหลังจากนั้นนะครูยุ้ยเล่นๆไป
นะก็เป็นกาแฟที่ครู
ปรากฏว่าดื่มได้ทั้งวันเสร็จปุ๊บครูยุ้ยต้องการที่จะ insert นะคะแทรกคลิปวิดีโอเข้าไปด้วยนะวิธีการเหมือนเดิมค่ะพี่ๆจิ้มข้างนอกทีหนึ่ง แล้วก็มาที่เมนูตรงนี้แล้วค่ะข้างหน้าสุดเสมอแล้วก็ไปที่ภาพซ้อนค่ะ overlay เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอค่ะยกตัวอย่างคลิปวิดีโออันนี้ละกันที่ครูยุ้ยมีเขาเรียกว่ามีชงกาแฟไว้นะครูยุ้ยก็กดเพิ่มค่ะ จะเป็นลักษณะของอย่างนี้
เลยนะวันละ5
นี่นะคะล้วงมาเป็นการเทน้ำร้อนไปก่อน เดี๋ยวครูยุ้ยขอตัดก่อน เราสามารถตัดได้นะคลิปที่เราซ้อนนะคะ นะ วิธีการก็คือ ใส่น้ำร้อนไปยังเมื่อกี้ นี่นะซ้อนตัดซ้อนพี่ๆเคยเห็นไหม <laughs> นะวิธีการพอเราจะตัดตรงนี้เหมือนเดิมค่ะซ้อนตัดซ้อนนะแล้วก็เลื่อนคลิปจิ้มค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าจิ้มค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า นะลองดู
พักเบรกค่ะพี่ๆนะบอกได้เลยค่ะว่าคอกาแฟนะสามารถที่จะดื่มกาแฟตรงนี้ไปได้เลยนะคะบอกได้เลยยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีค่ะสามารถดื่มได้ทั้งวันค่ะคุณจะใช้ดื่มเป็นประจำเลยนะวันละ5ซอง6
ตรงคลิปที่เราแทรกเข้าไปอะค่ะจิ้มไปทีหนึ่งนะคะสามารถที่จะปรับความเร็วได้ นะคะปรับความเร็วตรงนี้นะปกติปุ๊บมาที่ 1.5 หรือประมาณ 2 ก็ได้ค่ะตีไป 2 นะเพราะเราต้องการให้เขาเล่นเร็ว ลองดูค่ะสิ่งที่ได้
ว่าคอกาแฟนะสามารถที่จะดื่มกาแฟตรงนี้ไปได้เลยนะคะบอกได้เลยยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีค่ะสามารถดื่มได้ทั้งวันค่ะคุณจะใช้ดื่มเป็นประจำเลยนะวันละ5ซอง6ซองนะคะได้สูงสุดคือ unlimit เลยค่ะพี่ๆนะคะ
คลิปที่เราแทรกมาค่ะเขามีเสียงพูดเห็นไหมพี่ๆได้ยินเสียงพูดครูยุ้ยไหมคะจิ้มไปที่คลิปทีหนึ่งค่ะแล้วก็ปิดเสียงค่ะ ปิดเสียงคลิป
กาแฟตรงนี้ไปได้เลยนะคะ
ปิดเสียงคลิปที่แทรกค่ะก็จะได้เห็นเฉพาะคลิปต้นฉบับเท่านั้น
เลยค่ะว่าคอกาแฟนะสามารถที่จะดื่มกาแฟตรงนี้ไปได้เลยนะคะบอกได้เลยยิ่ง
ตืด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 แล้วก็โคเลโคเล
เลยนะค่ะ โปร่งโล่งสบายนั่นเองค่ะใครที่เป็นคอกาแฟก็นี่เลยนะคะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะเดี๋ยวก็ใส่กาแฟลงไปนะคะจะให้กิน
อ้าว ขยับมานี้ ลองดิ
น้ำร้อนลงไปค่ะเดี๋ยวก็ใส่กาแฟลงไปนะคะจะให้กลิ่น
นี่ ให้มันพอดีพอดีฉากพอดีฉาก
ลงไปนะคะจะให้กลิ่นหอมมากๆเลยเคล็ดลับของการกินกาแฟก็คือต้องใส่น้ำร้อนไปก่อนแล้วค่อยค่อยเทกาแฟลงไปนะคะจะทำให้กาแฟของเรานั้นกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะครูยุ้ยจะเอาแค่ตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะครูยุ้ยก็จะตัดเอาช่วงท้ายออกดังนั้นนะคะคลิปที่ครูยุ้ยแทรกไปค่ะจะเอาแค่ระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ นะคะคราวนี้พี่ๆสังเกตไหมว่าคลิปที่มันถูกแทรกไปอะค่ะมันซ้อนกันอยู่ครูยุ้ยจะให้มันเต็มจอวิธีการก็คือดึงคลิปค่ะขยายให้มันได้ประมาณนี้เลยสิ่งที่ได้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
Unlimit เลยค่ะพี่ๆนะคะประมาณ12ก็ยังได้เลยนะค่ะใครที่เป็นคอกาแฟนะคะดื่มไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายนั่นเองค่ะใครที่เป็นคอกาแฟก็นี่เลยนะคะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะเดี๋ยวก็ใส่กาแฟลงไปนะคะจะให้กลิ่นหอมมากๆเลยเคล็ดลับของการกินกาแฟก็คือต้องใส่น้ำร้อนไปก่อนแล้วค่อยค่อยเทกาแฟลงไปนะคะจะทำให้กาแฟของเรานั้นกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
นะเห็นไหมคะพี่ๆก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะนี่คือการแทรกภาพนิ่งแล้วก็แทรกคลิปนะคะง่ายไหมคะเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆก็สามารถที่จะส่งออกคลิปได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีภาพซ้อนเข้ามา หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาในช่วงระหว่างของการรันคลิปวิดีโอของเรานะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย เพียงเท่านี้คลิปของเราก็มีคุณภาพแล้วก็กลายเป็นมืออาชีพได้แล้วค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูยุ้ยด้วยนะ